สวัสดีครับวันนี้เราก็มาซ่อม แอร์พานาอินเวอร์เตอร์กันนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้คืออาการคือมอเตอร์เนี่ยมันมันไม่ทำงานนะ แล้วเราก็จะมาเช็คดูว่าบอร์ดหรือมอเตอร์เสีย คือเช็คแบบเราเช็คมอเตอร์เลยเราลองมอเตอร์เลย แต่ว่ามอเตอร์ ของพานามันจะไม่บอกไดอะแกรมไว้ไง ไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นนะ ยี่ห้ออื่นเขาจะบอกไดอะแกรมไว้ นี่ของซัมซุงนะครับ มันจะบอกไดอะแกรมว่าว่าเราจะเสียบสายไหนสายไหนไง เนี่ยของซัมซุง แต่พานามันไม่บอกไว้ไง ก็เลยยากหน่อย ผมก็เลยจะมาบอกวิธีนะครับ การเช็คนะครับ ตัวนี้มันจะเสียบเข้าฝั่งนี้นะครับ แบบนี้ แล้วเราก็ดูว่าสายไหนไปลงที่ลาย สายไหนไปลงที่ neutral นะครับ ไอตัวนี้นะครับ ไฟมันจะเข้าอยู่ที่ อ่า สาย สีเหลืองนะครับ อ่า สายสีเหลืองอยู่ด้านนี้ สายสีเหลืองอยู่ด้านนี้ อ่า แล้วก็ สายสีเหลืองอยู่ มันจะอยู่แบบนี้ ถ้าเสียบลงนะ สายสีเหลืองอยู่ด้านนี้ เราก็เอาเครื่องเช็คมอเตอร์มา เครื่องเช็คมอเตอร์ของผมนะ มันจะเป็นแบบ อ่า บอกเลยว่าขาไหน อ่า วี ที ซี นี่ของผมก็คือ อ่า เสียบตรงนี้เลย แล้วก็ S กับ R นี่ อันไหนก็ได้นะ สลับกันได้นะครับ S กับ R สลับกันได้นะครับ ก็เสียบไป อ่า S กับ R เพราะเราลองเฉยๆไง เราลองเฉยๆ เราลองเฉยๆ เราไม่ต้อง ซีเรียสอะไร เราไม่ได้เปิดทั้งวัน อ่า ทีนี้ก็มาถึง ด่านสำคัญ ด่านสำคัญก็คือ อ่า ไฟ feedback นะครับ ไฟ feedback อีกสองขา เพราะเป็นมอเตอร์ เอ ซี นะ มันต้องมีไฟ feedback มันไม่ใช่ไฟมอเตอร์ ดี ซี แต่เราไม่รู้ไง เพราะไดอะแกรมมันไม่เขียนไว้ อ่า อันนี้เราก็ต้องมาดู ตรงลาย ลายของฟินนะครับ ที่มันเสียบ feedback นะ ดูนะครับ ตรงนี้มันจะเสียบอยู่แบบนี้ อ่า มันจะเสียบอยู่แบบนี้ เสียบอยู่แบบนี้ตรงนี้นะ ข้างในนะ แต่ผมไม่ดูลายปริ้นข้างนอก นะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับ มันจะมีสาม สามขานะครับ ขานี้ก็จะไปต่อที่ไฟห้าโวลต์ ตรงนี้ อ่า เนี่ย ไฟห้าโวลต์เนี่ย เส้นนี้เลย เส้นนี้เลย ไฟห้าโวลต์ตรงนี้ และอีกขาหนึ่งขาริมนี้ก็ไปต่อที่กาว นี่มันจะเขียนอยู่กาว จี เอ็น จี นะกาว ตรงกลางเราก็ไม่ต้องเดาเลยเป็น feedback กลับ กลับไปที่ ซี พี ยู แจ้ง ซี พี ยู ว่า เฮ้ย มอเตอร์หมุนแล้วนะ ทำงานได้เลย อ่า เราก็มาต่อดู นะ อันนี้ก็อ่าไฟห้าโวลต์ วี ซี ซี ห้าโวลต์มาเสียบแบบนี้ ห้าโวลต์อยู่นี่อ่า ปึ๊บ กาวกาวริมขวาริมขวานะ อ่า feedback อยู่ตรงกลาง feedback เอฟ จี นะครับ เอฟ จี feedback เราต้องดูลายปริ้นนะครับของพานาเพราะพานาเขาเขาไม่ เขาไม่ได้ ทำมา พานาเขาไม่ได้ ไม่ได้เขียนไดอะแกรมมาในมอเตอร์นะ อ่าแล้วทีนี้ผมก็มาเปิดดูนะครับ อ่านี่หลุดอ่าไปอุ๊บอุ๊บอุ๊บอ่าเสียบไป เหมือนเดิม เดี๋ยวนะอ่า ตั้งให้มันดีๆมาตั้งนี้อ่าอ่าหลุดมันหลวมไหมเดี๋ยวผมทำใหม่นี้ อืม เพราะว่ารูมันใหญ่รูมันเล็กไง แล้วทีนี้เราก็เปิดเปิดสวิตช์ปึ๊บอ่าแล้วเปิดนี่ปั๊บ แล้วมาเปิดนี้ อ่า ปึ๊บอ่า เปิดแล้วก็เราก็หมุนตรงนี้เลยนะครับมันเป็นตัวหมุนให้เพิ่มเร่งรอบนะครับ อ่า อ่ามอเตอร์ก็หมุนแล้วนะนั่นนี่มอเตอร์หมุนแล้วนะ แล้ว feedback มันก็สีแดงอยู่นะเนี่ย feedback ตรงนี้ผมทำให้สีแดงคือมอเตอร์ตัวนี้ใช้ได้นะครับตัวนี้หมุนแล้วนะ หมุนแล้ว feedback ตัวนี้ใช้ได้นะครับเวลาเราเช็คมอเตอร์ไงเพราะเราไม่รู้ว่าบอร์ดเสียหรือมอเตอร์เสียไม่นั้นถ้าเกิดเราไปซื้อมอเตอร์ใหม่มานี่เราก็ จะเสียตังค์ฟรีเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้พานามันจะไม่บอกไดอะแกรมแม่ผมก็เลยบอกวิธีเช็คให้ครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเราผมลองไปเช็คบอร์ดแล้วเดี๋ยวจะบอกให้นะครับว่าบอร์ดมันเสียเพราะอะไรนะครับโอเคครับ